หลักแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียง การพัฒนาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง คือการพัฒนาที่ตั้งบนพื้นฐานทางสายกลาง
นั่น
ความไม่ประมาท
แล้ ว
โดยคำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล
พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ตลอดจนใช้ความรู้ รอบคอบ และคุณธรรมประกอบการวางแผนการตัดสินใจ
เพื่อวันหนึ่งจะบัง ลมหนา
และการกระทำ
ว และคอยเป็นร่มเงา
ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประกอบด้วยสามห่วงสองเงื่อนไข
ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน
นั่นคือความพอประมาณ ความมีเหตุผล
พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป
ความมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และการมีความรู้ควบคู่กับคุณธรรม
เพื่อให้ผลิดอกใบ ออกผล
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่กันที่หมู่บ้านบวกตำบลหนองแกว
ให้เราทุกๆคน
อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นหมู่บ้านตามตัวอย่างเศรษฐกิจพอเพียงประกอบไปด้วย
เติบโตยังร่มเย็น ในบ้านเรา
บ้านพอเพียง
ผ่านมาแล้วห้าสิบปี
สวนกล้วยไม้ ตู้อบความร้อนพลังงานแสงอาทิตย์
ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไร
โรงเรือนผลิตปุ๋ยอินทรีย์
ก็บรรเทา
และสวนพืชผักสมุนไพร
ออกผลให้เก็บกิน
ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เชิญติดตามกันเลยค่ะ
เสียงรถไฟกับเสียงใจที่สั่นตามเสียง คนเต็มคันเต็มตู้รถไฟรวมทั้งเขา แสวงหาหนทางอยากไปไปไปให้ถึง ผเชิญโชคผจญภัยตามทางรถไฟไปส่ง
ก็คือหนึ่งอ่าตระกูลแมนด้า นะอันนี้เป็นห้องตระกูลแมนด้า อันนี้ตระกูลแอสโคเซนด้า เอ็กซ์โคเซดา เอ็กซ์โคเซดานี่ก็คือ ใช้แวนด้าด้วยดอกใหญ่ๆนะเอาผสมกับเข็ม รู้จักก่อน เอื้องบ้านบ้านเฮาคือกล้วยไม้เข็ม
ดอกเข็ม
เข็มม่วงเข็มแดงเข็มแสดเนี่ยเป็นกล้วยไม้บ้านเฮา เอามาผสมกันให้ดอกมันเล็กลงเพื่อเพื่อตลาดเนี่ย ต้องการจะก่อความเป็นสีเหลืองเอาไปประดับอ่ะ อ่า แล้วก็มีอ่าแวนด้าแล้วก็จะมีแคทลียา อ่าแคทลียา กล้วยไม้แคทลียา แคทลียาก็อยู่สิ่งตปุ่นหน่อย
กล้วยไม้นี่มันออกทุกหน้าเลยค่ะ
อ่าที่จริงแล้วมันจะถ้าเป็นของป่าเนี่ยมันจะออกปีละครั้ง อ่าปีละครั้งแต่ว่าถ้ามันเป็นลูกผสม นะเป็นลูกผสมมันจะออกประมาณอ่าช่อหนึ่งเนี่ยจะออกประมาณสามเดือน ครั้งหนึ่ง เนี่ยเนี่ยคือมันมันพอเราตัดใช่ป่ะตัดมันก็จะมีช่อใหม่ๆออกมาเนี่ยช่อใหม่ๆออก
อ๋อ
อ่าเนี่ยช่อใหม่ๆออกมา ถ้าถ้าเราขายดี อ่าเพื่อเขาขายดีเนี่ย พอมันออกมาขนาดนี้ใช่ไหมลูก ออกมาขนาดเนี้ย เราก็ตัด มีคนซื้อนักอ่ะเขาก็ตัดตัดเอาไปขาย พอตัดขายเรียบร้อยปุ๊บ เจ้าใหม่มันก็จะขึ้นมา
แล้วช่วงไหนที่กล้วยไม้ขายดีคะ
อ่าก็ช่วงไหนก็มันขายดีแทบทุกช่วงแต่ว่า อ่า ช่วงที่ ดีที่สุดก็คือช่วงตอนที่สวนนี้นะฮับปริญญา ช่วงช่วงฮับปริญญาที่อย่างมกราประมาณปลายปลายมกราแล้วก็ขึ้นมาจนถึง ถึงอย่างถึงเดือนกุมภา เนี่ยจะขายดีที่สุด พอหลังจากนั้นก็ ค่อยๆลดลง อันนี้ก็จะเป็นตลาดของของกลุ่มกลุ่มเปิ้นห้อยหรอกลุ่มที่จัดดอกอ่ะ อ่าเราจัดดอกนี่หมายความว่าหมู่อ่าจัด
รับจ้างจัดดอก
อ่าหมู่จัดดอกงานศพของงานแต่งงานของ พอถึงเข้าพรรษา ก็หายไป พอตอนช่วงหายนี่เขาก็ขายต้น เนี่ยขายต้น ขายต้น
ขายเป็นต้นแล้วดอกมันก็จะขึ้นคนของคนเดียวมันก็จะ
อ่าขายขายต้นนี่ก็คืออย่างเงี้ยต้นอย่างเนี้ยเราเขาจะขายต้นอ่าสามร้อยบาทเนี่ย สามร้อยบาท เขาก็วิธีการของมันก็คือเขาก็เอาไปขายที่ไปขายส่งที่ตลาดคำเที่ยง
โอ้ดวงจ ปา เวลา ส้มดอก
โซล่าฮีเตอร์ นะคำว่า solar heater นี่ก็คือเป็นพลังงานความร้อน เอาเอาน้ำเนี่ยต่อจากน้ำเย็นเนี่ยเข้าไป แล้วเราก็ไปถูกแผง แผงที่เพื่อนน้องแผงสีดำ พอแผงสีดำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยอ่า มันก็จะดูดความร้อนจะก็ไปไว้ในถังเก็บ เพราะฉะนั้นบ้านนี้ก็คือเราจะประหยัดไฟฟ้าโดยการใช้อ่า ฮีเตอร์ เนาะ โดยการใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมาใช้กับน้ำร้อนนะครับอีกอันนึงก็คือนี่คือตู้อบ พลังงานแสงอาทิตย์ นะหลักการง่ายๆก็คือสีดำเนี่ยข้างในเนี่ยเป็นสีที่ดูดความร้อน เมื่อ ในนี้มันร้อนแล้วเอาอาหารใส่เข้าไปในเนี่ย นะฮะหลักการของมันก็คือ อพอมันร้อนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็เอาไอเย็นนะความเย็นจากอากาศภายนอกเนี่ยเป็นตัวดูดนะดูด ดูดมันพร้อมกันนั้นมันก็จะไล่ไอน้ำในอาหารที่เราใส่เนี่ยออกไปนี้ทำให้ ไอ้อย่างก็อาหารมันจะแห้งเร็วขึ้น นะ จากใบไม้หรือว่าจากอ่ามูลสัตว์นะเอามาโค่น นะฮะโค่นนั้นเป็นผง นะครับ แล้วก็ผสมไอ้แร่ฟอสเฟต โดโลไมต์ เสร็จแล้วก็มาปั้นเม็ดอันนี้เครื่องปั้นเม็ด
เครื่องปั้นเนี่ยนี่คืออะไรอย่างไร
คือมันเป็นผงอยู่กับลูก
ปั้น
อ่าเป็นผง
เอาเป็นเม็ดไง
แต่ทำเป็นเม็ดนี่นะลูก
ทำมาเป็นเม็ด
นี่ไงลูกเอามาดูนี่ อันนี้คือผงมัน เนี่ยเป็นผงปนๆเยอะลูก
มันเป็นเม็ดแล้วเหรอ
การที่เราเอามาปั้นเม็ดนี่ก็คืออย่างคืออ่าเป็นวิธีการหนึ่งที่เวลาเราไปใส่ต้นไม้อ่ะกว่ามันจะจะละลายเป็นเม็ดเจ้าก่อนถ้าเราเป็นผงเนี่ยไปใส่ มันละลายเร็ว นะฮะ เราก็เอามาเป็นเม็ดพอมันเป็นเม็ดเนี่ยกว่ามันจะละลายไอ้ต้นไม้หรือพืชมันก็ค่อยๆดูดซึมเข้าไป ง่ายขึ้น ที่ลุงบอกว่าหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะมันจะต้องประกอบไปด้วยอย่างพ้องก็คือการลดค่าใช้จ่ายก่อนถูกไหม
พี่น้องครับ อ๋อ
ประจำครัวเรือนเนี่ย
เจ้า
สิ่งหนึ่งก็คืออ่าเราจะต้องมี
ไม่เลย
สมุนไพร เอาไว้อ่าไว้ใช้ง่ายๆพูดง่ายๆเนาะก็อาจจะเป็นผักไผ่ของด้วนอย่างก็ได้ที่มากินกับลาบถูกป่ะ อันนี้ก็มีส่วนหนึ่ง อ่าที่เป็นเปิ้นห้องอย่างก็ที่หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงที่ที่จะต้องมีไว้ อ่ะ ก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้ของชาวบ้านอย่างหนึ่ง ซึ่งก็ประกอบไปด้วยหลายๆอย่าง
หลากหลายสรรพคุณเนาะ
หลากหลาย นะเศรษฐกิจพอเพียงนี้ต้องเอาไปกินก่อน เหลือกินแล้วถึงขาย
คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง คือรากฐานความมั่นคงของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง
เราทุกคน
สิ่งปลูกสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม
ก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง
แต่คนส่วนใหญ่มักมองไม่เห็นเสาเข็ม
บาง ไร้
และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป
ความหมาย
พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อ่อนแอ เหมือนโคลน ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป ก็แตกระแหง มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึดเรา เหนี่ยวรั้งเราไว้ให้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมาย ให้ทรงพลังแข็งแรง รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา